ลูกพระลูกเณรที่รักทั้งหลาย วันนี้ก็ เป็นวันที่ ลูกๆทุกคนทุกรูป จะพร้อมใจกันที่ จะมาอยู่จำพรรษาร่วมกัน เป็นธรรมเนียมของ บรรพชิต ของภิกษุ สามเณร ที่ สืบทอดกันมา ยาวนาน การอยู่จำพรรษานี้เราก็ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ที่จะ ใช้วันเวลาที่มีอย่างจำกัดในพรรษานี้ ในเทศกาลฤดูฝนที่ ไปไหนก็ไม่ค่อยสะดวก มาบำเพ็ญสมณธรรมร่วมกัน โดยเฉพาะสำหรับวัดพระธรรมกายของเรานี้ก็ ทำกันอย่างนี้ ต่อเนื่องกันมา นอกจากตามพระธรรมวินัยแล้วก็ ยังเป็น วัตถุประสงค์หลัก ของ การเข้ามาสู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา คือการบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน และโดยเฉพาะหมู่คณะเรามุ่งที่จะ ศึกษาวิชาธรรมกาย จะไปสู้รบปรบมือกับพญามาร เพื่อไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ปีนี้ก็มี พระภิกษุ จำพรรษาจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสาม รูป ก็ถือว่า เป็นจำนวนพระภิกษุที่ อยู่จำพรรษามากที่สุด ในประเทศไทย สามเณรจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด รูป รวมแล้วกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รูป นี่ก็ถือว่า เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย สำหรับตัวเลขดังกล่าวนี้เนี่ย เพราะว่านับวัน ผู้ที่ จะ ตั้งใจเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาในแต่ละวัดนั่นแหละ มีน้อยมาก บางวัดไม่มีพระ บวชใหม่ มีแต่พระเก่าอยู่จำพรรษาแค่หนึ่งรูปสองรูปก็มี บางวัดก็มีไม่กี่รูป ฟังแล้วก็ น่าเป็นห่วง ในเรื่องพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นวัดของเราก็ได้ถือว่าเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี สำหรับสังฆมณฑล ในแง่ความตั้งใจดีที่ จะเข้ามาสู่ร่มเงาพุทธศาสนา มา ศึกษาพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสลัดตนให้ พ้นจาก กองทุกข์ วันนี้เราได้อธิษฐานพรรษาร่วมกันแล้ว ขอบเขตเราก็รู้อยู่แล้ว ส่วน รายละเอียดเราก็ ศึกษากันไป สำหรับผู้ บวช มาก่อนก็คงเข้าใจอย่างดี สำหรับผู้บวชใหม่ก็ จะต้องศึกษา ให้แจ่มแจ้ง นอกเหนือจากในห้องเรียนที่ศึกษากับพระอาจารย์แล้วเนี่ย นอกห้องเรียน ก็จะต้องศึกษา ขวนขวายหาความรู้ ว่า เรามาบวชทำไม และทำอย่างไรถึงจะเป็นนักบวชให้สมบูรณ์ ถูกวัตถุประสงค์การมาบวชในครั้งนี้ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อโยมพ่อโยมแม่หมู่ญาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ต้อง ศึกษากันให้ดีนะจ๊ะสำหรับผู้ที่มาบวชใหม่ แม้พวก ผู้ที่บวชมาก่อนแล้วก็ตามเนี่ย ก็อย่าดูเบา ในเรื่องการที่จะทบทวนศึกษาพระธรรมวินัยเนี่ย ให้มันเข้าใจได้แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น ยิ่งนานวันจะต้องยิ่งแจ่มแจ้ง อย่าให้มีอะไรเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา แม้เราจะได้รับมอบหมายภารกิจจากหมู่คณะ ในปฏิบัติภารกิจในหน้าที่ต่างๆก็ตาม เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของ นักบวช ที่ตั้งใจจะเป็นนักบวชที่แท้จริง ตาม วัตถุประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อตัวของเราเองด้วยเนี่ย ก็ต้องทบทวน การทบทวนเนี่ยจะทำให้เรา ตอกย้ำซ้ำเดิมในสมณสัญญา แล้วก็จะทำให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ทบทวนเรื่องธรรมวินัยและเป้าหมายของการเข้ามาบวช ต้องทบทวนทุกวัน อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ขาดวันไหนก็ได้ชื่อว่าประมาทแล้ว เพราะว่าอกุศลพร้อมที่จะสิงจิตในตลอด ยี่สิบสี่ น ตลอดเวลา เราก็ยังไม่หมดกิเลส ธรรมปฏิบัติภายในของเราก็ ยังไม่สมบูรณ์ บางช่วงกำลังใจของเราก็จะ ถดถอยไป ยิ่งมีสิ่งเร้าใจยั่วเย้า หรือประมาท ในการดำเนินชีวิต ไปคลุกคลีอยู่กับสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์ ก็มีโอกาสเพลี่ยงพล้ำได้อย่างน่าเสียดาย เพราะการบวชในสมัยพุทธกาลนั้น ที่ บวชแล้วลาสิกขาเนี่ยไม่ค่อยจะมี เพราะทุกคนที่ออกมาจากตระกูลต่างๆ เป็นกุลบุตรกุลธิดา ตระกูลชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง แม้ตระกูลคติยะ กับตระกูลกษัตริย์ ก็ออกมาเพราะเห็นประโยชน์ของการบวชเห็นทุกโทษภัย ในชีวิต แล้วก็เห็นพันธนาการของชีวิตในเพศของคฤหัสถ์ อยากจะสลัดตนให้พ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ศึกษา ในพระไตรปิฎกเราจะเห็นว่า กุลบุตร ที่ออกมาจากตระกูลต่างๆนั้น มาเป็นพระภิกษุหรือกุลธิดามาเป็นพระ ภิกษุณีก็ตาม ต่างขวนขวายที่จะบำเพ็ญสมณธรรม ทั้งสิ้น บ้างก็อยู่ จำพรรษาในวัดพระเชตวัน วัดบุพาราม บ้างก็ปลีกวิเวก หลังจากออกพรรษาไปแล้ว ก็ ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ก็ปลีกวิเวก เพราะการจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์นั้นใครทำแทนกันไม่ได้ ต้องทำด้วยตัวเอง ท่านจึงปลีกวิเวก ไปแสวงหาที่รื่นรมย์ ที่เป็นสัปปายะเหมาะสมในการมาเป็นสมณธรรม โคนไม้บ้างเกรินว่างบ้าง ป่าเขาลำเนาไพรห้วยหนองคลองบึง ถ้ำอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น แล้วก็ ไปฝึกใจให้หยุดนิ่ง เมื่อคลายความผูกพันกับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตของตนเอง โดยมุ่งแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุด ที่ จะไม่ต้องให้มีชีวิตใหม่ ในวัฏสงสาร ไปเห็นว่าชีวิตในวัฏสงสาร จะเกิดเป็นอะไรก็ตาม ล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น แม้สิ่งที่มนุษย์ผู้ไม่รู้แสวงหา อำนาจ ทรัพย์ อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่แล้วก็พบว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ให้ ความผาสุกเลย ไม่ได้ความสุขที่แท้จริงเลย ทุกข์ก็ยังมีอยู่แม้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นบรมเศรษฐี มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ทุกข์ได้ก็ยังตามเบียดเบียนลุกเร้ากันอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่นอ แม้มีที่นอนที่อ่อนนุ่ม มีเสียงดนตรีประโคมขับกล่อมอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ก็ยังนอนเป็นทุกข์ แวดล้อมด้วยคาถาบริวารอะไรต่างๆมีทรัพย์สินการมากมาย แต่ก็ยังมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่ลูกทุกรูปได้ตัดสินใจเข้ามาสู่ร่มเงาพุทธศาสนานี้เนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เมื่อเราตัดสินใจถูกต้องแล้วก็ควรจะดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ตามที่เราได้ตัดสินใจถูกต้องแล้ว อย่าให้การเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันนั้น เปลี่ยนแปลงความตั้งใจดีดั้งเดิมของเราไป มันต้องสั่งสมความดีดั้งเดิม ก่อนเรามาบวชเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้น ให้มากขึ้น ให้มีความเป็นพระเพิ่มขึ้น ทุกๆวัน จนเราเคารพตัวเราเอง เคารพตัวของเราเองไม่ว่าเราจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน มีแต่ความปิติและภาคภูมิใจในความเป็นสมณะ ในทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะอยู่ตามลำพัง จะอยู่ในหมู่คณะ แห่งหนตำบลใดก็ตาม เรามีความรู้สึกว่า เราเป็นพระ มีความภาคภูมิใจในความเป็นพระ ว่าเป็นชีวิตที่สูงส่งกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แต่ความภาคภูมิใจเหล่านี้จะเกิดขึ้น เมื่อเราบำเพ็ญสมณธรรมแล้วก็มีสมณสัญญา เราจะให้ชื่อวัดว่าวัดพระธรรมกายเป็นชื่อลอยๆเลย ชื่อวัดพระธรรมกายต้องแปลว่าพระภิกษุสามเณรทุกรูป ได้ ศึกษาวิชาธรรมกาย ได้ปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวของตัวเอง และก็เป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนสหธรรมิกทั่วสังฆมณฑลและทั่วโลก จนกระทั่ง ญาติโยมทั้งหลายและเพื่อนร่วมโลก เพราะนั้นวัดพระธรรมกายนี้เนี่ย จำเป็นจะต้องมีภิกษุสามเณร ได้เข้าถึงพระธรรมกาย เราทุกรูปทราบกันอย่างดีอยู่แล้วว่าพระธรรมกายมีอยู่ในตัวของเรา วิธีการแล้วก็รู้ ว่าเราจะทำอย่างไร เหลือแต่ความเพียรกับความสม่ำเสมอเท่านั้นแหละ ไม่ทอดทุระ ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ให้มาก พรรษาที่ผ่านมา ก็ให้มันผ่านไป เราไม่อาจจะเรียกคืนมาได้ แต่วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาวันแรก หลวงพ่ออยากจะให้ลูกทุกคน เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในเพศสมณะที่สมบูรณ์ ให้ตั้งใจ จำพรรษาทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกเราจำพรรษาตามขอบเขตที่พระครูประหลัด ภูเบศรท่านได้ รายงานให้พวกเราฟัง แต่จำพรรษาภายในก็ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ร่วมกับพระภายในที่ท่านอยู่จำพรรษา สิ่งนี้หลวงพ่อได้บอกญาติโยมเอาไว้ ในสภาธรรมกายสากล แล้วก็กระจายผ่าน ดี เอ็ม ซี กันไปทั่วโลก หลวงพ่อได้บอกไปแล้ว ญาติโยมตื่นตัวไปแล้ว เหลือแต่ลูกที่ใกล้ชิดนี่แหละเขตในนี่ จะต้องทำให้มันกลั่นกล้า กว่าญาติโยมทั้งหลาย เพราะเราคือหนึ่ง ในพระรัตนตรัย เป็นที่เคารพสักการะของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย เพราะนั้นต้องจำพรรษาทั้งภายนอกและภายใน อย่าส่งใจไปที่อื่น มีสิ่งที่ดึงใจเราออกไปเยอะ เพราะความคุ้นเคยกัน กับสมาชิกภายใน เป็นอุบาสิกาก็มีอะไรต่างๆเหล่านี้ เราเลยมองข้ามความเป็นสมณะไป ช่องว่างเรามันไม่มี เพราะฉะนั้น เรา จึงเห็น เพื่อนสหธรรมิกบางท่านของเราพ่ายแพ้ ในสมรภูมิของ นักบวช เราไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้น อยากจะ ให้ทุกรูป อยู่ด้วยกันแบบผู้ที่ มี ชัยชนะ ปลอดภัยจากภัยทั้งปวง แล้วก็เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นอกเหนือจากเป็นที่พึ่งกับตัวเองได้ เพราะนั้นสิ่งอะไรที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์อย่าเข้าใกล้ อย่าประมาท เพราะเรายังไม่ชนะเขา และมีตัวอย่างให้ดู ที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดาย และผู้ที่เสียใจมากที่สุดก็คือหลวงพ่อนี่แหละ เพราะว่าอยากจะหอบเอา ทุกๆรูป กลับวงบุญวิเศษให้ได้ และก็ให้ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ทำวิชากันเหมือนอย่างในสมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยนะ ท่านได้ทำเอาไว้ สังขารของหลวงพ่อก็เริ่มโรยไป ผ่านกาลเวลามาได้หกสิบสองปีเศษแล้ว สิ่งที่ใฝ่ฝันตั้งแต่อายุสิบเก้าปียังไม่สมหวังเลย ได้แค่ ศาสนวัตถุ ศาสนสถาน ศาสนบุคคลที่มากกว่าผู้ใดในโลก เท่านั้น แต่ว่าวิชาธรรมกาย ยังไม่ได้บังเกิดขึ้นในตัวของลูกทุกๆรูป การลาสิกขานี่เฉพาะผู้ที่จำเป็นที่ก็ลางานมา ที่บวชเฉพาะในพรรษาเท่านั้น แล้วก็จะออกไปทำหน้าที่เป็นกองเสบียง นั่นเขาจำเป็นเขามีครอบครัวก็ลางานมา แต่ลูกจะไม่ได้มีภารกิจ เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ย แล้วมาด้วยความสมัครใจ และด้วยหัวใจที่แน่วแน่ ที่จะมาศึกษาวิชาธรรมกายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ไม่ควรลาสิกขา ต้องเพิ่มความเป็นพระให้มันเพิ่มขึ้นทุกๆวันเวลาที่ผ่านไป เพราะฉะนั้นภารกิจ ในพรรษานี้ก็คือ ภารกิจเกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติธรรมให้เข้มข้นขึ้น เราอาจจะเรียกว่าเป็นพรรษาแห่งการติวเข้ม ของการบำเพ็ญสมณธรรมของการเจริญสมาธิภาวนา อาคารภาวนาหกสิบปีหรืออาคารทำวิชานั้น คงจะไม่ร้าง หรือสร้างกันมาอย่างนั้น โดยงบประมาณที่มากมายมหาศาล ถ้าเทียบกับสมัยพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานั้น ท่านเอาง่ายๆเอาไม้มาตอกเป็นพื้นเป็นฝาผนัง ไม้คือเศษไม้ ตอกตอกกันไป เป็นฝาผนัง เป็นหลังคา เป็นอะไรกันไป แค่มีที่มุงที่บัง แล้วก็มีมุ้งกันยุง อยู่กัน ไม่สบายเหมือนอาคารหกสิบปีอย่างนี้หรอก ไม่สบาย แต่ท่านอยู่กันอย่างสบาย มีความผาสุก ทำความเพียรกัน กลางวันหกชั่วโมง กลางคืนหกชั่วโมง ยี่สิบสี่ต่อ ทุกวันไม่ขาดเลย ติดต่อกันมา ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีรู้ได้ยังไง รู้จากบทเทศน์ ของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ว่าพูดเทศไม่เคยไปแรมราตรีที่ไหนเลย ได้สู้รบปรบมือกับพญามารมา ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบสองปีเท่านั้นเดือนเท่านี้วันท่านจำได้ ยี่สิบกว่าปี อยู่ในเสนาสนะที่เรียบง่าย ทั้งพระเดชพระคุณหลวงปู่ ทั้งลูกๆของท่าน นักรบกองทัพธรรมของท่าน ซึ่งมีทั้ง หญิงทั้งชาย ภิกษุสามเณรและก็อุบาสิกา อยู่ทำความเพียรกันไปอย่างนั้น แต่นี่เตรียมเอาไว้ ให้ลูกๆผู้มีบุญทุกรูปได้เข้าไปนั่งตรงนั้น จะเป็นความหวังของหลวงพ่อที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เพื่อให้ลูกได้เข้าไปทำวิชา เพราะการทำวิชาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรา ไม่ทำได้ไหม ไม่ทำก็ได้ แต่ก็ไม่ชนะเขา แพ้เขานั่นอันตรายทีเดียว เป็นเรื่องอันตราย มันจะทุกข์ทรมานกว่าในอบายภูมิ ทุกข์ทรมานกว่าในมหานรก โลกันตนรก ถ้าเราแพ้เขา ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะนั้นความทุกข์ทรมานนิดๆหน่อยๆในชีวิตประจำวันของกายมนุษย์หยาบนี้ แต่ไปเทียบกับความทุกข์ทรมาน ในมหานรก ในโลกันตนรกนั้นเทียบกันไปได้ แต่ความทุกข์ทรมานในมหานรกในโลกันตนรกไปเทียบกับ ความทุกข์ทรมานเมื่อแพ้เขาแล้ว มันมหาศาลทีเดียว ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้อง ทำวิชาสู้รบปรบมือกับพญามารเขา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ อีกประการในการสร้างอาคารภาวนาขึ้นมาแข็งแรงนี้ เพื่อเตรียมที่จะรองรับ ในการกลับคืนมาทำวิชาสู่โลก ของพระเดชพระคุณหลวงปู่และทีมงานของท่าน เหมือนอย่างในพุทธันดรที่ผ่านมา จะมีการลงมาสองรอบ อย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากในพุทธันดรที่ผ่านมานั้นอายุมนุษย์มันยืนเป็นหมื่นปี มันก็ไม่ยากอะไร ในการลงมาแต่ละครั้งนั้นน่ะอย่านึกว่าง่ายนึกว่าอยากจะลงตอนไหนก็ได้ก็ไม่ใช่ พญามารนั้นกลัวกายมนุษย์ แต่ไม่กลัวกายทิพย์ เพราะนั้นก็จะพยายามกีดขวางไม่ให้ มามีกายมนุษย์เพื่อสู้รบปรบมือกับพญามาร การมามีกายมนุษย์ของเรานั้น ไม่ใช่มาเพื่อใช้วิบากกรรมอะไรต่างๆแบบมนุษย์ ทั่วๆไปที่ไปรู้ แต่ลงมาเพื่อทำงาน เพื่อให้เป็นฐานทัพของ พระนิพพาน ลงมาซ้อนทำงานเป็นหนึ่งเดียวซึ่งมันเร็วแรงกว่าตอนเป็นกายทิพย์ เรามาอยู่ในยุคที่มนุษย์อายุขัยเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าปี มันเสี่ยง ในการที่ ชุดพระเดชคุณหลวงปู่จะลงมา เพราะนั้นเราจึงเพราะเวลามันช่วงมันสั้นเหลือเกิน จึงต้องรีบสร้างให้มันเสร็จ และต้องรีบกวดขัน ลูกๆของหลวงพ่อทุกรูป ให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกายให้ได้ เพราะว่าถ้า มีผู้เข้าถึงน้อยกว่าร้อย ถือว่าอันตรายมาก มากทีเดียว เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายทีเดียว ในการที่จะลงมา ที่สร้างแข็งแรงเผื่อว่าลงมาแล้วนี่ จะได้ไม่ต้องมาก่อสร้าง ก็ทำกันต่อกันไปเลย เหนื่อยกันทีเดียวม้วนเดียวกันจบกันไป และแม้เรา ถ้าไม่ประมาทในการดำเนินในการดำเนินชีวิตการสร้างบารมี ได้หวนกลับคืนมาที่ ดุสิตบุรีวงศ์บนวิเศษ ก็ก้นยังไม่ทันอุ่น ก็ต้องลงกันมาอีกแล้ว ถ้าเราสามารถกลับขึ้นไปตรงนั้นได้อีก แต่นี่ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันว่าเราจะกลับไปตรงนั้นได้ไหม จะยืนยันได้ต่อเมื่อเราตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมกัน มีธรรมะ ภายใน ไม่ได้เข้าถึง พระธรรมกายในตัวนั่นแหละ อย่างน้อยกระดวงใสๆดีที่ดีที่สุดปลอดภัยคือเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ขึ้นไปแล้วก็จะได้รีบลงกันมา และปัจจุบันนี้เราก็จะได้ทำวิชากันต่อกันไป ต่อจากที่หลวงปู่ท่านได้ทำไว้ แล้วก็จะได้สืบเนื่องกันเมื่อท่านลงกลับลงมาอีก พระธรรมพรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการติวเข้ม ลูกทุกรูปจะต้องร่วมมือกับหลวงพ่อคือ ให้ความร่วมมือ ในการ จำพรรษาทั้งภายนอกและภายในตัวของเรานะลูกนะ จะต้องทำตรงนี้ อย่าให้ เรื่องใดๆมาเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงธรรมสำหรับพรรษานี้ ถ้าเราจะหวังไปพึ่งคนอื่นนั้นมันเหลวทั้งนั้นแหละ ใครเป็นที่พึ่งเราไม่ได้ นอกจากตัวของเราเอง จะรู้จักตัวของเราเองและพึ่งตัวเราเองได้ ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเท่านั้น ที่อื่นไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่ ลูกจะต้องจำเอาไว้สำหรับ พรรษานี้ ก็ขอให้ลูกทุกคนได้ขวนขวาย ในการที่จะทำความเพียรให้กับถึงธรรมกายให้ได้ ในทุกคนทุกแห่ง สิ่งอะไรที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์พึงห่างไกล อย่าประมาทอย่าให้โอกาสไอ้ดำมันแทรกได้ มันสอนได้ แล้วก็ให้เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยและ กฎเกณฑ์อะไรของหมู่คณะ ต้องเอื้อเฟื้อตรงนี้ แล้วก็ให้รักสามัคคีกัน เกื้อกูลกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี้ มันก็จะมีอานิสงส์คือทำให้เราเป็นผู้มีกำลังใจอันสูงส่ง ที่ไม่มีใครที่จะมาตัดรอนกำลังใจเราได้ แล้วก็จะเป็นที่รักของเพื่อนสาธมิก มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเกื้อหนุนในการให้ทำให้เราได้ เข้าถึงพระธรรมกายและได้ศึกษาวิชาธรรมกายสมหวังดังใจอย่างที่เราได้ตั้งใจมาบวช